ราดหน้าเนื้อสับครับ จัดอยู่ในประเภทอาหารจานเดียว ถ้าไม่ทานเนื้อจะใส่เป็นหมูหรือไก่แทนก็ได้ครับ บางสูตรก็อาจจะใส่ผงกะหรี่ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่นะครับ เริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนนำเส้นใหญ่ซึ่งเราคลุกซีอิ๊วดำลงไปผัดครับ ผัดไปสักครู่จนหอมก็พักรอไว้ครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมัน พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไปครับ ผัดไปจนหอมก็ใส่หอมใหญ่หั่นเต๋าลงไปครับ ผัดไปเรื่อยๆจนสุกใส ใส่เนื้อสับลงไปครับ ยีให้กระจายกันครับ พอเนื้อใกล้สุกก็เติมน้ำลงไป จนท่วมครับ พอน้ำเดือดก็ใส่มะเขือเทศหั่นเต๋าลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ ผัดคลุกเคล้าจนเครื่องปรุงละลายเข้ากัน เติมแป้งข้าวโพดผสมน้ำ คนจนแป้งสุกข้นแล้วปิดไฟครับ ตักไปราดบนเส้นใหญ่ที่เราจัดจานไว้ครับ หอมน่ารับประทาน เป็นอาหารจานเดียวแบบง่ายๆครับ โรยพริกไทยป่นนิดหน่อยจะอร่อยยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ